วสองวสองวหนึ่งวสองวสามวสี่ สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ชาว YouTube ครับ อ่ะวันนี้ก็เกิดอุบัติเหตุอีกแล้วนะครับรถในทีมงาน สังกัดเสียสราวุธครับ เกิดอุบัติเหตุครับ เป็นการ เขาเรียกว่า ชนท้ายกันครับผมชนท้ายกัน ทีแรกก็ เสียสราวุธบอกผมนะครับให้เอารถ มาช่วยตักทรายหน่อยนะมาช่วยตักหินออกจากกระบะรถคันที่โดนชนนี่ครับคันนี้ครับ แต่ว่ารถ ซีรีส์เจ็ดของเราครับ แบต เสื่อมครับ ไปสตาร์ทไม่ติด ผมก็เลยต้องคุลุยคูจอครับหาซื้อแบตไปใหม่นะครับ กว่าจะหาแบตได้ กว่าจะหาซื้อแบตได้นะครับกว่าจะ ไปธุระกลับมาครับก็เลย มันก็ทำล่วงเวลาไปค่ำนะครับผม ก็พอดีกับเสียสราวุธก็เลยทนไม่ไหวครับ <laughs> ก็เลยให้รถ ของ เสียมาเองเลยครับ มา ย้ายเข้ามาหน้างานเองนะครับ มัน แบบมัน หน้านี้ก็เป็นฤดู ก็หลายๆคนครับกำลังยุ่งครับกำลังทำงาน งานก็กำลังเยอะนะครับ แต่ว่าน่ะ ทำต่อไปอีกนิดนึงน่าจะหมดแล้วครับงาน <laughs> อาสิบ่มีงานเฮ็ดแล้วครับ ไปเบิดแล้วงานซุปเปอร์ยาวก็ได้ ใส่แล้วรถ ตักใส่คันใดล่ะป๋า คันนี้บ่ ใส่ละอันครูกรณีไปใส่ละครับเขากลับแล้วบ่เขาไปแล้วบ่ ที่ชนนะคันที่ชนกลับนะ
รถไถ
ฮะ
รถไถ
เอาชนรถไถเดี๋ยวนี้
เออ
เอา ชนรถไถแม่นบ่ครับ
เออ
รถไถยังรถไถแทรกเตอร์เนี่ยบ่รถ
รถรถไถเฮานี่แหละรถไถ
คูโบต้านี่บ่ฮะ
รถไถหน้าเพิ่นบ่เป็นหยังเพิ่นกลับบ้านตัว
รถไถหน้า
เออ
รถอีสมบ่
เออ
รถอันรถไถใหญ่นี่เห็นบ่
เออรถไถไงเนี่ย
เอ่อคันใหญ่ปานใดจากแรง
อยู่แล้วเห็นกระเป๋า
เพิ่นแก่หยังมา
ฮะ
รถไถแก่อ้อยบ่
รถไถไถหน้านี่แล้วโดนไปมีดเพิ่น
โอ้เนี่ย
อืม
เอามันก็โอ้มันก็สูงแท้
ที่มันตั้งอยู่นี่
โอ้อันใบผานมันบ่ผานหลังบ่
เออ เออผาหลังมันน่ะ
ชนผานหลัง
เออ
โอ้ ผู้ใดครับป๋าเป็นผู้ขับบ่ เพื่อเพื่อเพื่อ โอ้ยังแท้เนาะ ข้างเอียงแล้วเนี่ย เอาแคทมาครับ โอ้ นี่ครับรถใหญ่เนี่ยมัน เสียวครับ เอารถแบ็คโฮก็จะตักหินนะครับออกมา ใส่รถ สิบล้อครับ ถอยออกนะครับ ชนรถไถครับ นี่ร่องรอยบุบ ชนหาง หางรถไถครับหางสามน่าจะเป็นหางสามครับ อัดเข้าตรงนี้เลย เป็น mitsubishi ครับ สามแปดศูนย์ครับ อัน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้รถมันติดบ่ได้เห็นไหมครับเนี่ย มันติดบ่ได้ เก็บขาบ่ติ ชนรถไถครับ อันนี้ขึ้นได้อีกวะครับเนี่ย กระจกนี่ไม่เอาขึ้นได้อีกวะ อืม อืม โอ้ลำบากครับ ทีนี้จะยกไปที่อู่ครับ ตัดเครื่องไม่ได้ครับรถ เหตุการณ์อันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เรื่องอันน่าเศร้า ยางระเบิดครับ เป็น mitsu สามแปดศูนย์ครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ารุ่นอะไรครับ บรรทุกหินฝุ่นมา ขนถ่ายครับขนถ่าย ชนรถไถครับ รถไถ น่าจะเป็นรถไถรุ่นรุ่นใหญ่อยู่ครับ เพราะว่าดูจาก เอ่อตรง น่าจะเป็นหาง หางบุกนะครับ หางสาม บ้านผมเอินผานสามครับ ผานสามผานสี่ครับ หางมันจะยกได้สูงครับ ห้อยบักขี้เมามันซัดเขาคนครับ บุบเขาคนเลย ไม่ตักเยอะนะครับ ตักออกพอแค่ให้มัน เอ่อ ได้ครับ ให้มันไปได้ครับ